วัดสีกาสมุดเป็นวัดขนาดเล็ก ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของวัดมเหยงคณ์ ตำบลหันตรา อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีเจดีย์เป็นประธานของวัด ด้านหน้าหรือด้านทิศตะวันออกของเจดีย์ประธานเป็นอุโบสถ ตามเอกสารที่ปรากฏ สันนิษฐานว่าวัดนี้สร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้น แต่ไม่ปรากฏหลักฐานว่าใครเป็นผู้สร้าง แต่หลักฐานการสร้างเจดีย์ประธานของวัดไว้กึ่งกลางแผนผัง มีวิหารขนาดใหญ่อยู่ด้านหน้า ส่วนโบสถ์มีความสำคัญน้อย และตั้งอยู่ตำแหน่งด้านหลังของเจดีย์ประธาน เป็นแผนผังของการสร้างวัดในช่วงกรุงศรีอยุธยาตอนต้น สำหรับวัดสีกาสมุทรที่เป็นวัดร้างนี้ ไม่เพียงโบสถ์ที่อยู่กลางน้ำ แต่ทั้งวัดที่มีทั้งโบสถ์วิหารเจดีย์ที่อยู่บนเกาะโดยมีน้ำล้อมรอบ ซึ่งยังไม่เคยเห็นวัดไหนที่อยู่กลางน้ำอย่างชัดเจนเท่าวัดนี้มาก่อน โดยปกติแล้วเรามักจะเห็นโบสถ์ที่สร้างกลางน้ำ ตามลัทธิลังกาวงศ์ที่ส่งผ่านมาจากทางมอญ สุโขทัยไปจนถึงล้านนา แต่นั่นก็มีเพียงแค่โบสถ์ที่สร้างอยู่กลางน้ำ โดยมีความเชื่อว่าน้ำเปรียบเสมือนความบริสุทธิ์ และอีกความเชื่อหนึ่งคือเปรียบเสมือนเขาพระสุเมรุที่ตั้งอยู่กลางห้วงนที ส่วนชื่อวัดที่ชื่อสีกาสมุทร มีการสันนิษฐานว่าอาจเป็นสีกา หรือผู้หญิงสร้าง สมุทร มาจากคำว่าสมุทรที่แปลว่าน้ำ แต่อีกการสันนิษฐานหนึ่ง อาจจะมาจากการสร้างของขุนนางที่มีราชทินนามที่ปรากฏอยู่ในพงศาวดารว่าศรีกาญสมุทรแล้วเพี้ยนมาเป็นสีกาสมุทรก็ได้ ในเอกสารพงศาวดารในสมัยพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ พบว่ามีการบูรณะวัดเก่าคือวัดมเหยงคณ์ วัดกุฎีดาว นักวิชาการจึงเชื่อกันว่าวัดสีกาสมุทรก็น่าจะได้รับการบูรณะในคราวเดียวกันด้วย เพราะปรากฏหลักฐานสำคัญ คือเจดีย์ทรงระฆังบนฐานประทักษิณเตี้ยๆ ที่ฐานของเจดีย์มีซุ้มปูนปั้นลักษณะเดียวกันกับเจดีย์ช้างล้อมวัดมเหยงคณ์ และซุ้มในกรุพระปรางวัดราชบูรณะ โดยช่องที่ฐานเจดีย์ที่วัดนี้เป็นซุ้มกลีบบัวที่น่าจะบรรจุพระพุทธรูป และวัดนี้ก็คงเหมือนกับวัดอื่นๆ อีกหลายวัดของกรุงศรีอยุธยาที่ถูกทิ้งร้างไปเมื่อคราวเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง พ.ศ. 2310